ไปดูกิจกรรมดีๆครับที่ช่วยสร้างความปลอดภัยให้กับเด็กๆอนุบาลที่จังหวัดขอนแก่นครับโดยกรมทหารราบที่ 8 เปิดโครงการนักเรียนปลอดภัยสร้างรั้วโรงเรียนอนุบาลพร้อมทั้งมอบของเล่นเสริมทักษะให้กับเด็กๆด้วยครับนี่เป็นรั้วใหม่ของโรงเรียนบ้านหนองเต๋าบึงเรือใหญ่นะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ตำบลโคกศรีและโรงเรียนบ้านดอนท่าฉางท่าพระทรายตำบลหนองตูม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับในโครงการนักเรียนปลอดภัย ร่วมใจสร้างรั้วโรงเรียนอนุบาลเสริมสร้างความปลอดภัยแก่นักเรียนครับโครงการนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของกำลังพลกรมทหารราบที่ 8 และพระมหาวรวุฒิหรือว่าหลวงตาน้อยประธานมูลนิธิกองทุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาสร่วมสนับสนุนงบประมาณและให้กำลังพลช่วยสร้างรั้วให้กับเด็กๆทั้ง2โรงเรียนรวมถึงอุปกรณ์กีฬาและสิ่งของจำเป็นต่างๆที่นำไปมอบให้กับนักเรียนด้วยครับ
ศูนย์เด็กเล็ก แล้วก็มีเฉพาะตัวอาคารยังไม่มี รั้วนะครับ เพื่อ ดูแลเรื่องความปลอดภัยของเด็กๆน้องๆอนุบาลนะครับ ทางหลวงตาน้อยท่านก็ได้ มีความเมตตานะครับสงเคราะห์ในเรื่องของงบประมาณในการจัดสร้างรั้วของอาคาร โดย กรมฐานราบที่ 8 ค่ายศรีหราชเดโชชัยอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ได้จัดทีมช่าง นะพร้อมเครื่องมือมาดำเนินการ และในวันนี้ก็ได้ ทำพิธีส่งมอบและ จัดกิจกรรมมอบ อุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับให้กับโรงเรียนแห่งนี้เพื่อประโยชน์ของ เยาวชนนะครับ เพื่อเป็นอนาคตของชาติ
นอกจากสร้างรั้วโรงเรียนแล้วนะครับยังมีการพัฒนาทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน
การสนับสนุนในครั้งนี้รวมถึง
กิจกรรมนี้นะครับเรียกได้ว่ามีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับครับ
ผู้นำชุมชน